แม้จะไม่ได้ทุ่มเงินซื้อแข้งดังระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาเสริมทัพในช่วงก่อนออกสตาร์ทฤดูกาล 2021-2022 ด้วยค่าตัวแพงๆ เหมือนอย่างที่เคยสวมบทเป็นสายเปย์อยู่บ่อยๆ พอได้หันมาเน้นของฟรีโดยการคว้า 4 ดาวเตะระดับโลกเข้ามาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงหลังหมดสัญญากับสโมสรเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนั้นเลย แต่เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมมหาเศรษฐีแห่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศสจะต้องแบกรับภาระผูกพันไปแบบเต็มๆ นั่นก็คือเรื่องของการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับบรรดาผู้เล่นในสังกัดเป็นจำนวนมหาศาลนั่นเอง ตอนนี้เปแอสเชได้ขยับขึ้นไปรั้งเบอร์หนึ่งในฐานะสโมสรฟุตบอลที่จ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะมากที่สุดในโลก และได้ขึ้นแท่นเป็นทีมกีฬาที่จ่ายค่าแรงให้ผู้เล่นในสังกัดมากที่สุดในโลกไปด้วยเลย โดยสื่อหลายสำนักรายงานว่าทีมมหาเศรษฐีแห่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศสจะต้องโอนเงินค่าจ้างให้บรรดาพ่อค้าแข้งที่ได้เซ็นสัญญากันเอาไว้ทั้งหมดเพิ่มเป็นจำนวนสูงถึงปีละ 256 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หลังคว้าผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล 2021-2022 มาแล้วถึง 5 ราย ทั้งนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับลีโอเนลเมสซี่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นสถิติสูงที่สุดของสโมสรเลยด้วย แม้จะไม่ต้องจ่ายเงินค่าตัวเพื่อแลกเปลี่ยนกับการคว้ามาจากบาร์เซโลนาเพราะว่าได้มาแบบฟรีๆในช่วงหลังหมดสัญญากับทีมเดิมนั่นเอง แต่จะต้องโอนเงินค่าแรงในช่วงหลังหักภาษีไปแล้วเข้าสู่บัญชีของดาวยิงวัย 34 ปี เป็นจำนวนสูงถึงปีละ 25 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขในสัญญาที่เซ็นกันเอาไว้ 2 ปี และมีออปชั่นขยายเพิ่มออกไปได้อีก 1 ปีด้วย นอกจากนี้เปแอสเชยังต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยก้อนใหญ่ให้กับแข้งใหม่อีก 4 รายด้วย นั่นก็คือเซอร์คิโอ รามอสกองหลังจอมเก๋าชาวสเปนที่เซ็นฟรีมาจากเรอัลมาดริดเจนลุจิดอนนารุมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีที่เซ็นฟรีมาจากเอซีมิลาน จอร์จินโยไวนาดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ที่เซ็นฟรีมาจากลิเวอร์พูลรวมถึงอัชรามฮาคิมีแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกที่ได้ซื้อตัวมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโรและจะต้องเตรียมจ่ายค่าจ้างเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย หากสามารถจับคีเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสต่อสัญญาใหม่ได้สำเร็จเพราะสัญญาฉบับปัจจุบันใกล้จะหมดอายุแล้ว ส่วนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมมหาอำนาจลูกหนังแห่งศึกลาลิกาสเปนตามมาเป็นอันดับ 2 เพราะตอนนี้รับภาระจ่ายค่าแรงลดลงเหลือปีละ 212 ล้านปอนด์เพราะได้ปล่อย 2 กองหลังค่าเหนื่อยแพงอย่างเซร์คิโอ รามอสกับราฟาเอลวารานออกไปจากสโมสรเรียบร้อยแล้ว โดยเอเดงฮาซาดาวเตะทีมชาติเบลเยียมยังคงเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของทีมเป็นจำนวนปีละ 21 ล้านปอนด์นั่นเองขณะที่อันดับ 3 เป็นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรับภาระจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะในสังกัดอยู่ที่จำนวนปีละ 201 ล้านปอนด์โดยดาวิดเดเคอาผู้รักษาทีมชาติสเปนคือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรปีละ 19.5 ล้านปอนด์ตามมาด้วยอันดับ 4 นั่นก็คือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทีมมหาอำนาจลูกหนังจากสเปนซึ่งหล่นลงมาจากอันดับ 1 ในช่วงหลังจากที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยเป็นจำนวนมหาศาลให้กับเมสซี่อีกต่อไป โดยเมื่อก่อนต้องจ่ายค่าแรงให้นักเตะทั้งหมดสูงถึงปีละ 238 ล้านปอนด์แต่ตอนนี้เหลือจำนวนปีละ 195 ล้านปอนด์โดยอองตูกรีซมันกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสคือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรปีละ 16.6 ล้านปอนด์เพราะมีผู้เล่นฝีเท้าดีให้เลือกใช้งานได้แบบล้นทีมเลย หลังจากที่ดึงลีโอเนลเมสซี่เข้ามาเสริมทัพได้อีกหนึ่งรายทำให้เปแอสเชได้ขึ้นแท่นเป็นทีมลูกหนังที่ต้องแบกภาระการจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะในสังกัดมากที่สุดในโลกไปเลยด้วย บอลบาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่าพร้อมโปรแรงๆ แอดมาเลย @today88